สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้เราคุยกันในเรื่อง ทำไมปุ๋ยปีนี้มันถึงแพงจังเลยนะครับ มีเพื่อนๆถามมาตั้งแต่รู้สึกว่าจะตั้งแต่ เดือนพฤษภานะถ้าจำไม่ผิดนะครับว่า ทำไมปุ๋ยช่วงนี้มันขึ้นตอนนั้นช่วง ปุ๋ยยูเรียเนี่ยยังไม่ขึ้นถึงกระสอบละ800เหมือนปัจจุบันนี้นะครับ ก็เลยมีเพื่อนๆถามอีกว่า 2-3 วันเนี่ยช่วยหาข้อมูลเกี่ยวกับว่าปุ๋ยเนี่ยทำไมมันถึงแพงจังเลยปีนี้นะครับมาเล่าสู่ฟังหน่อยเผื่อจะได้เป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจซื้อนะครับ ก็เลยไป ค้นเว็บไซต์ต่างๆมานะครับก็จะเปิดเป็นเว็บๆให้ดูว่าเว็บนี้เขาว่ากันยังไงนะครับและเหตุผลไหนที่มันทำให้ปุ๋ยปีนี้มันแพงนะครับเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับ ประเด็นแรกที่เราจะต้องดูนะครับก็คือเกี่ยวกับแม่ปุ๋ยที่เราจะนำผสมเป็นปุ๋ยสูตรต่างๆเพราะพี่น้องเกษตรกรจะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนนะครับ ประเทศเราเนี่ย ไม่ใช่ประเทศผู้ผลิตแม่ปุ๋ยนะครับเราจะต้องนำแม่ปุ๋ย คือ NPK เนี่ย นำมาจากเมืองนอกและก็นำมาผสมกันเป็นสูตรต่างๆที่เราใช้กัน ไม่ว่าจะเป็น 15 15 15 8 24 24 15 5 20 และอีกหลายสูตรที่มี NPK ครบในกระสอบเดียวเนี่ยเกิดจากบริษัทต่างๆในไทยเนี่ยนำแม่ปุ๋ย NPK มาผสมกันให้เราใช้นั่นเองนะครับ แม่ปุ๋ยตัวแรกที่เรารู้จักกันก็คือไนโตรเจน แม่ปุ๋ยไนโตรเจนเนี่ยเขาจะใช้ยูเรียนะครับในการเป็นแม่ปุ๋ยผสมซึ่งผสมออกมาเนี่ยมันจะเป็นเม็ดสีขาวๆข้างในใช่ไหมครับก็คือ 4600 คือยูเรียนั่นเองนะครับอันนี้เป็นแม่ปุ๋ยไนโตรเจนแม่ปุ๋ยตัวที่2นะครับ ก็คือแม่ปุ๋ยพวกฟอสฟอรัสนะครับแม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจะใช้สูตร 18 460 ก็คือไดแอมโมเนียมฟอสเฟตนั่นเองนะครับซึ่งปุ๋ยตัวนี้เนี่ยแต่ก่อนนู้นเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้สูตรนี้เขาจะใช้0 460นะครับแต่ตัวนั้นมันจะแพงตัวนี้มันจะถูกกว่ากันแล้วก็ได้ไนโตรเจนมาด้วยนะครับ แล้วก็ปุ๋ยตัวสุดท้ายแม่ปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับก็คือโพแทสเซียมคลอไรด์0060 ที่เขาใช้นิยมกันเป็นแม่ปุ๋ยกันมากก็คือตัวนี้นะครับ เพราะนั้นแม่ปุ๋ยทั้ง3ตัวนี้ผมอยากให้ดูตัวหนึ่งนะครับ ดูตัวยูเรีย 4600 นะครับ สั่งจากประเทศซาอุดิอาระเบียอันนี้แม่ปุ๋ยเนี่ยเราไม่ได้ผลิตเองนะครับนำมาจากต่างประเทศทั้งนั้นเลย ตัวฟอสฟอรัสเนี่ยนะครับไดแอมโมเนียมฟอสเฟตเนี่ยก็สั่งจากซาอุดิอาระเบียเหมือนกันนะครับ ตัวโพแทสเซียม 0060 เนี่ยนะครับได้จากสาธารณรัฐเบลารุสนะครับจริงๆบ้านเราเนี่ยถ้าดูข้างสอบอย่างเงี้ยพี่น้องเกษตรกรจะเห็นนะครับ1จากรัสเซียก็มีเกาหลีก็มี นะครับ เนี่ยซาอุดิอาระเบียเบลารุสและก็หลายประเทศที่เราสั่งเข้ามานะครับอิสราเอลก็มี นะครับ ซึ่งมันยืนยันว่าที่ปุ๋ยราคาแพงหนึ่งเราไม่มีแม่ปุ๋ยเป็นของตัวเอง ถึงมีในประเทศเนี่ยเหมืองโพแทสเซียมเหมืองฟอสฟอรัสเนี่ย ซึ่งบ้านเราเนี่ยมีเหมืองแต่เราทำไม่ได้ก็เห็นแต่เขาทำเหมืองพวกโพแทสเซียมอยู่นะครับแต่ก็คุณภาพก็จะไม่ค่อยดีเท่าเมืองนอกนะครับเพราะนั้นบ้านเราจึงนำเข้าแม่ปุ๋ยเยอะนะครับ ทีนี้แม่ปุ๋ยพวกนี้มีขึ้นราคาปีนี้ทำให้ปุ๋ยพวกที่เราใช้กันในสูตรผสมเนี่ยมันจึงขึ้นราคาตามมานะครับ มาดูเว็บนี้กันก่อนนะครับ เขาพาดหัวว่านะครับเกษตรกรอ่วม3ปัจจัย ดันราคาปุ๋ยเคมีกระฉูดมีปัจจัยไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูใน เว็บ ของประชาชาติเขาก่อนนะครับ เขาได้ไปสัมภาษณ์ดร.กรีธานะครับประธานบริษัทนันทกรีจำกัดของสมุทรสาครนะครับ ทางดร.กรีธาเนี่ยได้เหตุผลว่านะครับโดยปกติเนี่ยบ้านเราเนี่ยนำเข้าปีกว่า6ล้านตันเข้าปุ๋ยนะครับ ราคาเนี่ยขยับขึ้นมาจาก3ปัจจัย 1. น้ำมันมีแนวโน้มราคาสูงขึ้นนะครับโดยปุ๋ยทุกสูตรเนี่ยจะต้องใช้ก๊าซพวกแอมโมเนียนะครับในการสังเคราะห์จากอุตสาหกรรมปิโตรเคมี โดยเฉพาะพวกไนโตรเจนนะครับถามว่าทำไมเราต้องนำมาจากซาอุดิอาระเบียอะไรพวกนี้รัสเซียอย่างนี้นะครับ ก็ประเทศพวกนี้เนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันได้เยอะนะครับและเป็นสารได้สารตั้งต้นที่ใช้ในการผลิตพวกปุ๋ยไนโตรเจนเช่น 4600 2100 พวกนี้ มาจากน้ำมันทั้งนั้นแหละนะครับ ปัญหาข้อที่2ที่ทำให้ราคาปุ๋ยแพงขึ้นก็คือการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ ระหว่างการขนส่งเรือข้ามทวีปข้ามประเทศต่างๆเนี่ยก็คือปัญหาเรื่องพวกโลจิสติกนั่นเองนะครับก็คือบริษัทเรือที่ขนส่งเนี่ยทางน้ำเนี่ยนะครับเขาปรับขึ้นราคาเพราะว่าเนื่องจากภาวะโควิดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็มันคงไม่แปลกนะครับถ้าคนมีปริมาณการใช้เยอะแต่ของมีน้อยมันก็ต้องขึ้นเป็นธรรมดานะครับ ประเด็นที่3นะครับโรงงานแม่ปุ๋ยวัตถุดิบเนี่ย ต่างฉกฉวยโอกาสขึ้นราคามากกว่า 20% ในปีนี้นะครับ เพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรอาจจะเห็นนะครับที่ดร.กรีธาว่าเนี่ย กระสอบหนึ่งนะครับกระสอบ50กิโลเนี่ยอาจจะเห็นกระสอบปรับราคาต่างจากราคาเดิมถึงกระสอบละ500บาทต่อกระสอบเลยทีเดียวเช่น เราเคยซื้อกระสอบละ500อาจจะขึ้นไป 1,100 ไปเลยปีนี้นะครับ มันจะเป็นสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยอาจจะไม่เคยพบเคยเห็นในหลายปีแต่จะเห็นในปีนี้นะครับ ซึ่งเราอาจ จะไม่คุ้นชินนะครับแต่มันคงจะอยู่ไม่นานนะครับก็คง ถ้าภาวะโควิดสงบลงเนี่ยก็ราคาปุ๋ยก็อาจจะเข้าสู่ สภาวะปกตินะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยก็ทราบอยู่ว่าโควิดมันระบาดนะครับทั่วโลกเลยการขนส่งก็เป็นปัญหานะครับ ปัญหาตามมาก็คือนะครับกลุ่มประเทศยุโรปเนี่ย ซึ่งเราสั่งพวกแม่ปุ๋ยเนี่ยนะครับหรือที่เขาผลิตหินกลุ่มฟอสเฟตเนี่ย คือแถบยุโรปเนี่ยเขาจะมีเหมืองฟอสเฟตเหมืองฟอสฟอรัสโพแทสเซียมพวกนี้ขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็จะทำเป็นโรงงานพวกนี้เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็เราก็จะไปนำเข้าพวกแม่ปุ๋ยฟอสเฟตเช่น18 4 6 0 0 0 4 0 4 6 0 พวกนี้ นำเข้าจากแถบสหภาพยุโรปนะครับ แล้วก็นำมา ทำเป็นแม่ปุ๋ยในการผลิตพวกนี้นะครับ เพราะนั้นยุโรปอเมริกาพวกนี้เขาได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับโรงงานก็ปิดตัวเพราะนั้น การสั่งแม่ปุ๋ยเนี่ยก็เป็นปัญหาเพราะว่าคนเขามันมีน้อยนะครับ ถ้าติดโควิดก็บางครั้งก็ปิดโรงงานไปทำให้การ สั่งซื้อการผลิตพวกนี้เนี่ยลดลงไปเรื่อยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ปุ๋ยปีนี้ราคาแพงนะครับ อีกปัจจัยต่อมาที่มันราคาแพงนะครับเพราะว่า ปัจจุบันนี้นะครับ พอมันเกิดโรคโควิดระบาดเนี่ยมีนักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์ไว้นะครับว่า ระบาดปุ๊บหลายประเทศหันมาให้ความสนใจกับทางด้านการเกษตรเพราะว่าเป็นอาหารพื้นฐานของคนแต่ละประเทศเลยนะครับ จะต้องกินข้าวกินผลไม้กินผักบริโภคในประเทศตัวเองปลูกให้มันกินได้ พอเจอกับสถานการณ์อย่างเงี้ยเหมือนโควิดนะครับประเทศไหนที่ไม่มีเกษตรกรรมรองรับเนี่ย ก็จะมีความขัดสนลำบากอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นหลายประเทศเนี่ย ในช่วงภาวะโควิดนี้หรือหลังจากนี้นะครับ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางการเกษตรในประเทศของตนก็คือเพิ่ม ให้ประชากรตนเองเนี่ยผลิตเพื่อบริโภคมากขึ้นนะครับ ลดการพึ่งพาจากภายนอกแม้แต่ประเทศร่ำรวยเองก็ตาม เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาล หลายๆประเทศส่งเสริมอย่างเงี้ยนั่นก็หมายความว่าความต้องการปุ๋ยมันก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความต้องการปุ๋ยเพิ่มขึ้นเนี่ยราคาก็ต้องเพิ่มขึ้นตาม เพราะว่ากำลังการผลิตเนี่ยก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากแต่ความต้องการปุ๋ยเนี่ยเพิ่มขึ้นทำให้ราคาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นตามนั่นเองนะครับ อันนี้ก็สรุปสารปัจจัยหลักๆนะครับ1ก็คือ ราคาน้ำมันที่มันสูงขึ้นนะครับทำให้ ปุ๋ยมีราคาสูงขึ้นโดยเฉพาะพวกไนโตรเจน 4600 พวกนี้นะครับ2ก็คือระบบขนส่งโลจิสติก มันขึ้นราคาทั่วโลกโดยเฉพาะระบบเดินเรือพวกนี้นะครับ แล้วก็โรงงานผลิตแม่ปุ๋ยฉกฉวยโอกาสเนื่องจากภาวะโควิดเนี่ยแล้วก็เราอาจจะเห็นราคาปุ๋ยที่เราซื้อเนี่ย ปีนี้เนี่ยจากปีกายที่ซื้อ500เนี่ยอาจจะขยับเป็น 1,100 ในปีนี้นะครับ แล้วก็ปริมาณความต้องการปุ๋ยเนี่ยมากขึ้นทั่วโลกในปีนี้เพราะว่าหลายประเทศส่งเสริมให้ คนในประเทศเนี่ยผลิตทางด้านการเกษตรใช้เองลดการพึ่งพาจากภายนอกทำให้ความต้องการปุ๋ยนี่เพิ่มขึ้นและปัญหาหลักๆคือที่ปุ๋ยบ้านเรามันแพงเนี่ยคือบ้านเราเนี่ย ไม่มีหัวปุ๋ยเป็นของตัวเองเช่น4600 18 460 0060นะครับเราไม่ได้ผลิตเองเพราะว่า บ้านเรานี่มีเหมืองพวกนี้น้อยเหมืองโพแทสเซียมเนี่ยมีอยู่น่าจะอยู่ที่ชัยภูมินะครับ ตามที่ผมเคยทำคลิปเรื่องโพแทสเซียมแต่ฟอสฟอรัสเนี่ยก็มีแต่มัน มีไม่มากที่จะลงทุนในการทำเหมืองนะครับและไนโตรเจนไม่ต้องพูดถึงมีน้อยมากเลยทีเดียว เพราะนั้นถ้าเรามีหัวเชื้อหรือแม่ปุ๋ยเป็นของตัวเองเนี่ยราคาก็อาจจะไม่สูงขนาดนี้นะครับแต่ด้วยความที่เรานำเข้าเนี่ยมันจึงมีราคาสูงเนื่องจากภาษีอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ อีกปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าเนื่องจากน้ำมันมีแนวโน้มราคาสูงขึ้นเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสารตั้งต้นใช่ไหมครับมาดูกันว่าน้ำมันเนี่ยมันขึ้นจริงหรือเปล่าและมันขึ้นกี่บาท ในปีนี้ตั้งแต่มกรามานะครับ ขอนำกราฟตัวนี้ให้ดูนะครับกราฟ Trading View นะครับซึ่งหลายคนถ้าเทรดหุ้นเทรดอะไรพวกนี้จะใช้ ของ Trading View นะครับผมเองก็มาดูบ่อยๆนะครับตัวนี้เป็น ออยของ สหรัฐ US Oil นะครับ ตั้งแต่ต้นปีนะครับพี่น้องเกษตรกรดูตรงนี้นะครับตั้งแต่ธันวา มาเนี่ยอยู่ระดับ44 ดอลลาร์ 44.385 ดอลลาร์จนเดือนกรกฎาเนี่ย ขึ้นมาถึง 76.014 ดอลลาร์นะครับและปัจจุบันก็อยู่ประมาณ 65.750 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งขึ้นมาก็ประมาณสัก ถ้าตรงนี้สูงสุดเนี่ยต่างจาก ตรง 44 เนี่ยก็ประมาณสัก เกือบ40 เหรียญนะครับ40 ดอลลาร์ก็ขึ้นมาสูงพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าน้ำมันสูงราคาสูง ไอ้พวกวัตถุดิบที่จะทำไปเป็นแม่ปุ๋ยเนี่ยมันก็สูงตามมานั่นเองนะครับ ก็ นี่เป็นปัจจัยที่มาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ว่าทำไมปุ๋ยบ้านเราถึงแพง สรุปง่ายก็คือภาวะโควิดนั่นเองนะครับ ก็อีกหนึ่งถ้าเราจะมองอีกหนึ่งก็คืออาจจะมีการกักตุนสินค้ากันหรือเปล่าระหว่างประเทศอย่างเงี้ย ของโรงงานที่ผลิตแม่ปุ๋ยเนี่ยไม่ยอมปล่อยแล้วก็เราก็ ไม่มี จำเป็นต้องซื้อราคาสูงเงี้ยนะครับ ก็ยังไงพี่น้องเกษตรกรใช้ปุ๋ยปีนี้นะครับก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังก็ใช้ประหยัดหน่อยก็ดีนะครับหาทางออกเช่น หาปุ๋ยทางใบมาพ่นเพิ่มอย่างเงี้ยนะครับมาพ่นเพิ่ม ทดแทนปุ๋ยทางดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีมากขึ้นปรับปรุงดินให้ดีขึ้นอย่างเงี้ยนะครับปีหน้าถ้ามันแพงอีกเราก็จะได้เปลี่ยนวิธีการทำใหม่เพราะว่า ถ้าการใช้เคมีล้วนๆเนี่ยผมบอกเลยอนาคตเนี่ยเราคงไม่รอดเพราะว่าหนึ่ง แม่ปุ๋ยไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ยเราไม่ได้ผลิตเองสักอย่างเลย นะครับเราพึ่งพาภายนอกทั้งหมด เพราะนั้นเกษตรกรบ้านเราเนี่ยถ้าเห็นลักษณะแบบนี้เนี่ย แนวโน้มเราน่าจะปรับเปลี่ยน เป็นพวกอินทรีย์กับเคมีให้น้อยลงนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ